สวัสดีครับ พบกับ SHOTLOOKNANG วันนี้มีข่าวฟุตบอลโลกมาฝากกันนะครับฮูเลี่ยน อัลวาเรซ ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งอาร์เจนตินาถล่มชิลี สามต่อศูนย์ คัดบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ฮูเลี่ยน อัลวาเรซ ยังคงโชว์ฟอร์มร้อนแรงทั้งยิงและจ่ายพาทีมชาติอาร์เจนตินาถล่มชิลีไปถึง สามต่อศูนย์ ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้เมื่อเช้าวันศุกร์ที่ หก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมาเกมนี้อาร์เจนตินาทีมแชมป์โลกและโคปาอเมริกาล่าสุด ลงสนามในนัดที่ หก ด้วยคะแนน สิบสอง แต้มจาก ห้า นัดก่อนหน้านี้ เปิดสนามเอสตาดิโอนมาสโมนูเมทัลพบกับชิลีทีมรองบ๊วยที่มีเพียง ห้า คะแนน ในการแข่งขันนี้ฟ้าขาวของกุนซือลิโอเนลสกาโลนี่ไม่มีลิโอเนลเมสซี่ที่ได้รับบาดเจ็บทำให้ต้องปรับแผนการเล่นมาใช้ระบบ สาม ห้า สอง โดยวางฮูเลียนอัลวาเรซและเลาตาโร่มาร์ติเนสเป็นคู่กองหน้าทางด้านชิลีภายใต้การคุมทีมของริคาโก กาเลสกาก็ไม่มีอเล็กซิส ซานเชสที่ได้เลิกเล่นทีมชาติไปแล้ว โดยวางวิกเตอร์ ดาวิลาและเอดูอาโด วากาสเป็นตัวความหวังในแนวรุก แม้ว่าในครึ่งแรกอาร์เจนติน่าจะครองบอลและสร้างเกมรุกได้มากกว่า แต่ก็ไม่สามารถเจาะแนวรับของชิลีเข้าไปได้ จนกระทั่งในนาทีสุดท้ายของครึ่งแรก มาริซิโอ อิสลาของชิลีโยนบอลให้คาตาลันมงชนคาน พลาดโอกาสขึ้นนำอย่างน่าเสียดาย เข้าสู่ครึ่งหลังเพียง สาม นาที อาร์เจนตินาขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ จากจังหวะที่ฮูเลียน อัลวาเรซหลุดไปทางขวาก่อนปาดเข้ากลาง เลาตาโร่ มาร์ติเนส ข้ามบอลหลอกให้อเล็กซิส แม็คอัลลิสเตอร์ ยิงจ่อๆเข้าประตูไป ในช่วงท้ายเกมนาทีที่ แปดสิบห้า ฮูเลียน อัลวาเรซ ได้โอกาสซัดเต็มคอจากนอกกรอบเขตโทษ ส่งบอลพุ่งเข้ามุมบนของประตู เป็น สองต่อศูนย์ ในนาทีสุดท้ายของการแข่งขัน เปาโล ดีบาล่า ยิงประตูปิดท้ายจากการจ่ายสั้นของอเลฮานโดร การ์นาโช ทำให้จบเกมอาร์เจนตินาเอาชนะชิลีไปได้ถึง สามต่อศูนย์ ชัยชนะครั้งนี้ทำให้อาร์เจนตินาเก็บเพิ่มจาก สิบห้า คะแนนจาก หก นัด นำเป็นจ่าฝูงของรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ ในขณะที่ชิลียังคงอยู่รองบ๊วยด้วย ห้า คะแนนเท่าเดิม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับข่าววันนี้ ไว้เจอกันในข่าวต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ